เล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิง อยากเตะแข้งซ้ายเด็กพวกนี้มันดูเลยเนี่ยอยากเตะแข้งซ้ายเบิ่งเด้ซุ่มเนี่ย โอ้ย เก่งครับ กล้าแก้มือกับนักมวยสปลาวมึง เล่นเชิงเช้าๆครับ เอาซ้ายกับซ้ายซ้ายกับซ้ายครับเจ้าวันชัยน้อย อ่าออดดี หูย เฮ้ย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  เฮ้ย อ่า วันชัยน้อยเดินเข้าไปหาเพชร เพชรยังวะเมื่อกี้เพชรยังวะ
บักกล้าลบ
บอรู้แล้วมันตีมันวันชัยน้อยแม่มันตีผู้ใดก่อน
ตีครับ
คนกาฬสินธุ์ครับคนกาฬสินธุ์ครับ โอ้ยวันชัยน้อยครับกับเพชรสยามโอ้ย หูย เดินทื่อๆเดินทื่อๆก็ต้องโดนนะครับเดินทื่อๆ ล่อเป้าดิแบบนี้ก็ล่อเป้าดิครับกิเลนนะครับมวยกาฬสินธุ์ไม่หมูนะครับ โอ้ยไม่ลงครับ หูยโอ้ย เร็วเร็วเร็ววันชนะหน่อยเร็วเร็วเร็วเดินหน่อยเร็วเดินมีหมัดหลายมียับมีอะไรหน่อย อ้าวตีหน้ากันเรียบร้อยเลยครับหูเว้ย มือหน้าอย่าตายมือหน้าอย่าตายซ้ายกับซ้ายวันชัยน้อย โอ้ยนะ ไอ้พวกนี้อยากเตะซ้ายมันดูเลยซ้ายกับซ้ายเนี่ย บักปะบูเนี่ยก็ไม่อยู่แต่หนากล้องกูได้เนี่ย หนาคือยังปลาหมอข้างดำมึงรวบดิไอ้ปลาหมอข้างดำ โอ้ยปลาหมอข้างดำนี่แม่ง ผู้ใดอยากออกตะกล้องกูผู้ใด ไอ้ปลาหมอข้างดำครับผู้ใด โอ้ยกูนึกว่าปลาหมอข้างดำเว้ย